นะโมสามจบครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คณะลูกเพจของ เพจบ้านอาหารไทยนะ ที่ ได้ จัดการทำบุญใส่บาตรมาเป็นประจำ เฉพาะที่วัดกัลยาณมิตรนี่ก็ก็หลายครั้งแล้วนับไม่ถ้วนแล้วนะ ได้ มีการชักชวนกัน ก็เรียกว่าการทำบุญที่ทำเองด้วยแล้วก็ชักชวนผู้อื่นด้วย แบบนี้ท่านเรียกว่าได้ทั้งโภคะสมบัติได้ทั้งบริวารสมบัติ ก็คือมีทรัพย์สมบัติด้วยมีเพื่อนพ้อง พี่น้องเพื่อนฝูงมากมายด้วย มนุษย์เรานั่นจะอยู่คนเดียวไม่ได้ต้องมีเพื่อนฝูงมีบริวาร ถึงจะมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขได้ แล้วก็นอกจากจะ ได้ใส่บาตรให้แก่พระ หมู่สงฆ์หมู่ใหญ่แล้วเนี่ยก็ยัง <coughs> ซื้อของ ซึ่งจำเป็นต่อการทำภัตตาหาร มาเข้าโรงครัว ซึ่งทางวัดนั้นจำเป็นต้องใช้เพราะว่าพระภิกษุสามเณรในวัดจำนวนครึ่งค่อนร้อยนี้ก็จะต้องฉันเช้าฉันเพลทุกวัน แม่ครัวโรงครัวก็ต้องทำอาหารทุกวัน พระเณรเหล่านี้ก็เป็นพระเณรที่ศึกษาภาษาบาลีศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกบาลี ซึ่งเป็นภาษาที่รักษาไว้ซึ่งพระพุทธพจน์ ญาติโยม ไม่สามารถมาเล่าเรียนได้ด้วยตัวเองก็ เป็นกองหลังเป็นแนวหลังที่ คอยอุปถัมภ์สนับสนุน เรียกว่าเป็นศาสนูปถัมภก เป็นผู้คอยค้ำจุนพระพุทธศาสนา ให้พระสงฆ์สามเณรซึ่งเรียกว่าเป็นศาสนาทายาทได้สืบทอดพระพุทธศาสนาสืบไป พระสงฆ์อยู่ไม่ได้ถ้าญาติโยมไม่ช่วยกันอุปถัมภ์ ญาติโยมถ้าไม่มีพระสงฆ์คอยช่วยสั่งสอนธรรมะ พูดธรรมะหรือว่า ชี้แจงธรรมะให้ฟังก็จะมีชีวิตที่มีความสุขได้ยาก เพราะนั้นทั้งสองฝ่ายล้วนเกื้อกูลกันเรียกว่าทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตก็ ร่วมด้วยช่วยกันแบบนี้นะ ตั้งแต่โบราณกาลมาตั้งแต่สมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังอยู่ก็เป็นเช่นนั้น ทุกเช้าก็ออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นการเทศนาสั่งสอนญาติโยมพุทธบริษัท ตลอดเวลา สี่สิบห้า ปี สี่สิบห้า พรรษา ซึ่งพระพุทธองค์ทรงทำเป็นแนวทางไว้แล้ว พระสงฆ์ก็เจริญรอยตามในฐานะเป็นสาวกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทำเช่นนั้น พระพุทธศาสนาก็เจริญรุ่งเรืองสืบต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้ และถ้าญาติโยมยังรักษาประเพณีธรรมเนียมปฏิบัติอันดีงามนี้ไว้ ต่อไปพุทธศาสนาก็ยังจะอยู่คู่โลกนี้ไปอีกตราบนานเท่านาน วันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุการญาติโยมทุกท่านทุกคนเลย ในฐานะที่วันนี้เป็นวันตรุษจีน เป็นวันปีใหม่ของชาวจีน หลายๆท่านก็คงจะมีเชื้อจีนกันพอสมควรนะ มีเชื้อจีนพอสมควรก็เป็นวันมงคล ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ขอให้ ปีใหม่นี้เป็นปีใหม่ที่ดีของญาติโยมทุกท่านให้มีความสุขความเจริญมากยิ่งกว่าปีเก่านะรวยกว่าปีเก่าแข็งแรงกว่าปีเก่าประสบสิ่งดีๆมากกว่าปีเก่าไปแล้วกันทุกท่านทุกคนนะ สาธุอนุโมทนาต่อไปนี้
ติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติจยสวา จะอายุจะเจวเสเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวัน ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต